ในสถานีรถไฟเราก็จะมีอา kiosk ซื้อของแล้วจ่ายเองตรงนี้ได้ ส่วนอันนี้เป็นลอตเตอรี่นะคะ แก๊งรวยเร็วค่ะ โค้กที่นี่รสอะไรคะ Zero เหมือนเมืองดูขนมดูราคานี่ ออกเดินทางแล้วค่ะ รถไฟที่นี่รวดเร็วมากจอดเพียงสองนาทีเนาะมาจอดตอนแปดโมงสี่สิบห้าแล้วแปดโมงสี่สิบเจ็ดเราก็ออกเดินทางแล้ว bye bye แฮมเมลินน่ะ นี่มาตรวจตั๋วนะคะ
มาตาลูก
ไอติมอยู่ตรงนี้ด้วย นูกัดรสอะไรคะ
วัซิเมโลนิกะ
ว้าว ขอคำแปลด้วยค่ะ
Watermelon.
ถึงแล้วค่ะทุกคน Someone else. ฮิเรกะช็อปด้วยนะคะ ว้าว ถึงด้านบนของ hotel ตอนนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นวิว HELSINKI ค่ะ ตอนกลางวันเลยพระสวยมาก ว้าว
เป็นมุมมีมแล้วก็มีที่ระวิ
มา HELSINKI จะต้องมาแวะที่คาเฟ่ฟาเซนะคะ สาขานี้เป็นสาขาแรก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีโซนนั่งเป็นคาเฟ่ เดินจับจ่ายใช้สอยได้ตามสบายเลย อืม
ดูดู ฮะ ฮะ น้องน้อง
นกร้องใช่ลูกนกร้อง นกร้อง Welcome back <laughs> กลับฮัมเมลินนะแล้วนะคะ กลับฮัมเมลินนาแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปค่ะ ชั้นสองนะคะ ขึ้นเลยขึ้นเลย เฟย์ตักมาให้เยอะเลย เอาไปแจกพี่ๆไง พี่เฟย์บอกเฟย์จะให้อ่ะ เอาไปให้เอาไปให้
ดูมือพี่ดูมือพี่มัน
แจกพี่แมรี่ก่อนค่ะ
อุ๊ย <laughs> อ้าว
มันหนักมันหนัก
มันหล่น
ไปตักเยอะไงมันหนักใช่ไหมถือไม่ถือไม่
ตักไม่อั้นอ่ะ ตอนตักอ่ะลูก
ถือไม่ อ่า
อ่ะ ไปแจกแจก
Eväs matkustajat.
พนักงานจิ๋ว แจก
Tämä on Intercity-juna Tampereelle.
<laughs>
อยากพาไปโรงเรียน
โอ้ that's a good question.
ไปต้นไม้ไปดิ
อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ Everybody's going into the taxi.
Onko sulla auto missä? Sitten, okei, selvä, me lähdetään.